พระเอกเบอร์ต้นจัดวันเกิดทำบุญใหญ่พร้อมหน้าครอบครัวแฟนคลับ ทั้งหล่อทั้งเก่งจนมีชื่อเสียงโด่งดังไกลถึงหลายๆประเทศสำหรับวินเมธวิน โอภาสเอี่ยมขจร ซึ่งเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์เป็นวันเกิดของเขาอายุครบ 23 ปี งานนี้ก็ได้มีการจัดวันเกิด โดยเป็นการทำบุญครั้งใหญ่พร้อมหน้าครอบครัวและแฟนคลับ โดยเป็นการทำบุญร่วมพิธีเททองหล่อพระประธาน ณ วัดโนนหัวช้างรัตนาราม จังหวัดชัยภูมิ โดยหนุ่มวินได้โพสต์ภาพบรรยากาศในงาน ให้ได้ชมผ่านทางอินสตาแกรมพร้อมข้อความระบุว่า วันนี้ดีใจมากๆครับที่ได้มีโอกาสร่วมทำบุญใหญ่กับครอบครัวและแฟนคลับทุกคนครับ แฟนคลับร่วมแห่อวยพรวันเกิดจนแฮชแท็ก #HappyWinTurn23 ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ